โอเดการ์ดทุบสถิติประตูของแลมพาร์ด มาร์ติน โอเดการ์ด กองกลางตัวรุกของอาร์เซนอล ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนัดล่าสุด หลังจากบุกไปถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 ในเกมนัดล่าสุดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมาร์ติน โอเดการ์ด กัปตันทีมอาร์เซนอล เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของเดอะกันเนอร์ในฤดูกาลนี้ และล่าสุดเขาได้ทำลายสถิติของแฟรงค์ แลมพาร์ด หลังทำประตูช่วยให้อาร์เซนอลออกนำไปก่อนที่เซนต์เจมส์ปาร์คในนาทีที่ 14 โดยโอเดการ์ดยิงต่ำเข้ามุมล่างเพื่อหนีนิกโป๊ป ก่อนที่ฟาเบียนชากองหลังของทีมนิวคาสเซิลจะทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 71 คว้า 3 คะแนนสำคัญ ไล่บี้แมนซิตี้จ่าฝูงอยู่เพียง 1 แต้มเท่านั้นในการลุ้นแชมป์ จากรายงานระบุว่า ประตูของโอเดการ์ดในเกมได้ทำลายสถิติของแลมพาร์ดสำหรับประตูโอเพ่นเพลย์ที่เคยทำไว้ที่ 12 ประตู ในฤดูกาลเดียวเมื่อฤดูกาล 2009-10 โดยโอเดการ์ดทำไป 13 ประตู จากจังหวะโอเพ่นเพลย์ลบสถิติเก่าของแฟรงค์ แลมพาร์ดไปเรียบร้อยแล้ว